ใจเจ้าเอ๋ย ไม่เคยปลื้มใจอย่างนี้ช่างสุขหรือดี ไม่มีคำใดเปรียบปาน ต้อนรับธรรมยาตราเส้นทางอนุสรณ์สถานพระผู้ปราบมารเชื่อมสายทานแห่งบุญสู่
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ใจ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็น
ดวงตาเจ้าเอ๋ย เพิ่งเคยได้ยนได้เห็นปีติใจชุ่มเย็น น้ำตาไหลรินจากห่วงฤทัย พุทธบุตรเนื้อนาธรรมยาตราสง่าผ่องใส โปรยกลีบดอกไม้เป็นพุทธบูชา
ประกาศรายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาถวายภัตตาหารประจำวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2569 ในเมนูไก่ย่างบางตาลโดยกอบักสิง กัลยาณมิตรกิติยาภัทรเขมรัตน์กัลยาณมิตรสุพิชชาศูนยาจารย์ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
บุญเจ้าเอ๋ย ปลื้มใจอะไรอย่างนี้สร้างบารมี ตามติดอย่าได้คลาดคลา เป็นมงคลแห่งชีวิต ผ่านพบมาเจอเนื้อนาขอติดตามหลวงปู่ถึงสุดแห่งธรรม กลีบดอกไม้เจ้าเอ๋ยพรางพราวราวเพชรล้ำค่า กลั่นใสสว่างพราวตา เจิดจ้าณศูนย์กลางกายกลีบและโปรยโทษยาวบนเส้นทางธรรมชัย ระลึกกลางใจ พระมงคลเทพมุนี